Slow slow จัดไป
สวด
ตำแตง ย่างหมู นะ โอ้ย
น่ากิน
ระวังนิ้ว ระวังนิ้ว นี่ครับผม เมนูวันนี้
จ้ะพี่น้อง
จั่วจั่ว
จวด
สุดยอด
น้ำตก
ความอร่อย
ใส่ย้อย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้
แม่นจ้ะพี่น้อง
แนะนำเมนู มื้อเย็น
แม่น
ตำแตง ย่างหมู
ย่างหมูเนาะ
แล้วก็
ต้มเนื้อจ้ะพี่น้อง
ต้มเนื้อ ไป ลงมือเลยครับผม
แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
มากินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันนะครับผม
จวดๆ
นี่
แม่เขาว่ากินขนมจีน มากินขนมจีน
เมนูมื้อเย็น
ตำบักแตง สวด
เลิกงานมา วันนี้หิวข้าว หิวข้าวพี่น้อง
จวดจวดพี่น้อง
กินข้าวมื้อเที่ยงบ่ค่อยอิ่มเนาะ เดี๋ยวต้องมาจัดมื้อเย็น
กินอาหารอีสาน กินอาหารไทยปะ คนอีสานสิกินบ่อิ่มเนาะพี่น้อง
ต้มเปื่อย
เลิศ ส่วงพี่น้อง
ตำแตงจี๊ดจ๊าด
<laughs> ถามมาหามาแล้ว ครอบครัว ขออนุญาตเด้อจ้า ได้ล่ะ อ๋อ เฮ้ย ฮู้จักอยู่ดอก อื้อหือ ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อเปื่อย
อำลำแซ่บ
ไม่ได้ซอยเลยเนี่ย ซอย
ก็อยู่
ชิ้นใหญ่
แล้วไปตอนไง
มาครับผม มากินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกัน
อืม
เย็นมาไม่รู้จะ ถ่ายทำ คอนเทนต์อะไรเนาะ เลิกมาก็ค่ำละ
ถ้ากินอย่างเดียว
ก็ไม่เจอเพชรกับข้าวกับน้ำแล้วก็กินครับผม กินกับข้าวกับปลา พักผ่อน เพราะว่าเราไม่ค่อยมีวันหยุดเนาะ
อืม แซ่บ
ย่างหมู จัดโหดมาก
อืม เลิศ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ต้ม
พัดลม พัดลม
สุดยอด เริ่มมาเปิดเครื่องแล้ว
โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะขอลำลาเพียงเท่านี้เนาะ เหมาะสมควรเวลาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ